กราบสวัสดีผมกลับมาพบกับ FPGamer อีกครั้งครับผมกับ Dragon Quest เก้า part ที่ สาม แล้วนะครับผมมาเรามาลุยกันต่อดีกว่าหลังจากที่ อี พี ที่แล้วเราได้ทำการช่วยเหลือ อ่าอีรินนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับมาเราจะทำการเดินทางไปดูกันสิครับว่า งานใหม่เขาเป็นยังไงเออเดี๋ยวแป๊บนึงแวะที่เด็กคนนี้แป๊บนึงนะครับเพื่อรับ quest นะครับผม อ่านี่น่าจะเป็น quest ที่หนึ่งเลยนะอ่า quest ศูนย์ศูนย์หนึ่ง One Good Turn นะครับผม กดรับเลยครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปในการทำ quest ต่างๆเนี่ยแยกออกเป็นอีกคลิปหนึ่งต่างหากนะผมโอเคนะเหมือนคล้ายๆ Dragon Quest สิบเอ็ดอะที่ผมทำ quest แยกไว้ให้ดูนะครับ ใครที่อยากไล่เก็บ quest ก็ไปดู คลิปแยกดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะผมไอคลิปหลักเนี่ยผมจะเล่นเนื้อเรื่องหลักๆไว้ก่อนละกันเนาะ เป็นว่าเข้าใจตรงกันนะครับแต่บางอันที่มันบังคับให้ทำ quest ใน เนื้อเรื่องเลยก็อาจจะใส่ใส่ใส่ไว้ในเนื้อเรื่องแล้วก็เดี๋ยวอาจจะทำแยกให้ด้วยนะครับผมโอเคตามนั้นเข้าใจตรงกันนะครับไป แต่ถ้าผมเจอ quest อะไรที่ผมเล่นเนื้อเรื่องอยู่ผมจะกดรับไว้ก่อนนะครับแต่ตอนทำผมอาจจะไปทำแยกอ่ามันเข้ามาดู quest ตรงนี้ได้นะครับลืมบอก นี่ quest ศูนย์ศูนย์หนึ่งก็มาดูรายละเอียดได้ว่าเขาให้ทำอะไรนะผมซึ่ง quest ศูนย์หนึ่งเนี่ยเหมือนจะให้เราไปเก็บอ่าอะไรเกี่ยวกับแมงมุมรังแมงมุมหรืออะไรสักอย่างจำไม่ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมทำคลิปคลิปแยกให้ละกันอีกทีเนาะ ซึ่งมันก็ ออกนอกเส้นทางนิดนึงอ่ะผมเลย ยังไม่ทำให้ดูนะครับไม่งั้นมันจะเสียเวลาเนื้อเรื่องเรานะผมตามนั้นนะใครอยากดูคลิป ทำ quest แยกก็คอมเมนต์บอกด้วยได้นะครับ ผมจะได้ทำจริงๆผมจะทำอยู่แล้วแหละแต่ใครที่อยากได้เป็นพิเศษเนี่ยผมจะรีบทำให้นะครับตามนั้นไปไปเล่นเนื้อเรื่องต่อครับ เดี๋ยวเราจะทำการเดินทางไปที่ตรงที่ part ที่แล้วที่มันมี กองทรายมาทับปิดทางไว้นะผมตอนนี้มันน่าจะเปิดละ เราจะได้ไปยังทวีปใหม่ไม่ใช่ทวีปใหม่แต่เมืองใหม่อย่างนี้ดีกว่า อันนี้เหมือนเป็น map แรกๆนะผม map แรกของเรา ที่เราจะได้ไปที่หมู่บ้านอื่นบ้าง แถวนี้คือไม่มี monster ตัวไหนกล้าวิ่งไล่เราแล้วนะครับ <laughs> สบายเดินทางสะดวกขึ้นเยอะ โอ้สบายเดินทางแบบชิวๆ โอเคเข้าไปที่เดิมครับ แต่ก่อนที่เราจะทะลุไปยังหมู่บ้านใหม่เนี่ยให้แวะที่รถไฟแป๊บหนึ่งนะผมมันจะมีอีเวนต์ cutscene เล็กๆนะผมให้เราดู อ่า น้องมาเปิดประตูให้นะครับ นี่ เป็น cutscene เข้าไปดูในรถไฟหน่อย นี่รถไฟข้างในก็ยังสภาพดีอยู่นะครับ แต่อาจจะใช้งานไม่ได้มั้ง mission เราอาจจะเป็นการทำให้รถไฟกลับมาใช้งานได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่ะ คิดว่าน่าจะใช่นะครับ น้องนี่ชื่อสเตลล่าสเตลล่าอ่าสเตลล่านะผมไม่รู้อ่านออกเสียงถูกผิดยังไงไม่รู้นะครับเดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกที แหมรถไฟใช้การไม่ได้นะผม คิดว่าน่าจะมี การเสียหายเกิดขึ้นหรือไม่ก็ต้องการพลังงานอะไรบางอย่างมาเพื่อให้รถไฟเนี่ยมันกลับมาทำงานได้นะผม ตอนนี้มันทำงานไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร มันเป็นแค่ cutscene เล็กๆที่แสดงให้เราเห็นนะผมว่าน้องเปิดประตูรถไฟได้นะครับ <laughs> แค่นั้นแหละเดา โอเคออกเดินทางต่อครับเป็นแค่ cutscene เล็กๆให้เราเข้ามาดูเฉยๆนะครับ อย่างน้อยเราก็สามารถเข้ามาในรถไฟนี้ได้ละ นี่ทางเปิดแล้วนะครับไม่มีกล่องทรายกั้นละ จะทะลุไปยังแผนที่ใหม่นี่เห็นไหมครับแมปเปลี่ยนละ มีปราสาทอยู่ตรงกลางคิดว่าน่าจะเป็นปราสาทนี่แหละครับ โว้ monster ใหม่ๆครับ เดี๋ยวจบ part นี้น่าจะได้ฟาร์มกันยาวๆนะครับผม เดี๋ยวต้องเยอะหน่อยเวลาไปสู้บอสนะครับ อุ้ยตกใจเฮ้ยตัวนี้ไล่ว่ะเกือบไปเกือบไป โอเคเข้าไปเลยครับในเมือง เมืองนี้มีปราสาทนะผมน่าจะเป็นเมืองใหญ่อย่างที่บอกแหละ ย้ายเข้ามาทำงานในเมืองใหญ่อะไรอย่างนี้ โอ้ cutscene ก็เป็นกราฟิกแบบน่ารักน่ารักนะผม ภาพอาจจะไม่ได้สวยเวอร์วังแต่ก็โอเคละผมว่า บอกเล่าความเป็นอยู่ของ คนในภาคนี้ได้นะผมอ่าอีลินมาครับ มาสมัครงานที่โรงแรมใหม่ กับแพตตี้ ก็คือ part ที่แล้วเขาออกมาเราก็วิ่งตามมาเลยนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเลยไล่เลี่ยกันมาถึงใกล้ๆกันครับ เข้าไปแล้วไปกันเถอะตามไปดูครับ เซลล่านี่โคตรเสือกเลย <laughs> เสือกกว่าเราอีก โอเคเหมือนจะมาฝาก อีลินเข้าทำงานนะผม เรียบร้อยมากติ่มมาก แพตตี้คือแบบเหมือนจัดการจัดแจงให้หมดเลยนะครับ จินนี่นี่น่าจะเป็นเจ้านายใหม่ปะหรือว่าเป็นแม่บ้านคนใหม่ ไม่ใช่คนใหม่แม่บ้านของที่นี่อยู่แล้วหัวหน้าแม่บ้านอะไรป่ะ แต่เหมือนเขาจะไม่ได้อยากรับเราเข้าทำงานเท่าไหร่นะดูจากท่าทางแล้ว เฮ้ยแต่เขาไม่รู้นี่หว่าว่าเรามีรางวัลนี่ไงดูโทฟี่นี่ซะ นี่ไม่ใช่คนธรรมดานะครับมีรางวัลติดตัว ตกใจอะดิ โทฟี่ มีถ้วยนะเว้ย ไม่ได้มามือเปล่านะครับโอ้โหโค้งคำนับเลย <laughs> คุกเข่าให้เลยครับ แสดงว่าถ้วยนี้ต้องโหดมากๆแน่ๆครับ โอ้ได้งานแล้วมั้งเนี่ยแบบเนี้ย อ่า ดีใจด้วยนะครับ ได้งานทำละ ดูจากสภาพนี้น่าจะไม่เหลือครับ คุกเข่าให้ขนาดนี้ไม่รับเข้าทำงานก็ไม่รู้ว่าไงแล้วนะครับ โอ้ cutscene ยาวเหมือนกันแฮะช่วงแรก นี่ก็ปาเข้าไป อี พี สามนะครับ ยัง การต่อสู้อะไรอาจจะยังไม่ค่อยดุเดือดเท่าไหร่ กำลังบอกเล่าเนื้อเรื่องอยู่ครับ โอเค อันนี้พวกน่าจะเป็นพวกพนักงาน อันนี้น่าจะเป็นคนพนักงานในบาร์ จินนี่นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็น เจ้าของที่นี่หรือว่าเป็นหัวหน้าที่นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นแม่บ้านคนหนึ่งลงไปข้างล่างไม่ได้นะครับ กั้นทางไว้ ด้านบนไม่ได้ โอเค ตามนั้นมันปิดไว้หมดเลย มันไม่ไม่ให้ขึ้นไม่ให้ลงเลยนะครับ ด้านนี้ไปได้ อันนี้ก็เป็นที่โล่งๆว่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับ น่าจะเป็นห้องแบบ กินข้าวป่ะ ไม่รู้ว่ะ เป็นห้องโล่งๆนะครับ เมื่อกี้ โอเค ด้านบนขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวๆๆ ตรงนั้นเป็นตู้ป่ะ ไม่ใช่นะครับ สำรวจไม่ได้ โอเค ออกไป ต่อไปก็เดี๋ยวเราสำรวจในเมืองหน่อยดีกว่า ไหนๆก็มาที่ใหม่ละ อ่า ใต้นี้มีหีบสมบัติหนึ่งอัน โอเค สวย กลับขึ้นไปครับ ตรงนี้มีบันไดลงใต้ดิน โอ้ ของเพียบเลย โอ้โห เปิดตั้งหลายกล่อง มีของแค่อันเดียว กระดิ่ง Angel Bell อ่า แล้วก็มีพวกสมุนพงสมุนไพรเล็กๆน้อยๆ ขนแกะเอามาทำไมวะ <laughs> อาจจะไว้คราฟของครับ คิดว่า อันนี้ เฮ้ย หีบ เปิดหีบ เย็ดโด ได้เหรียญ หนึ่งเหรียญครับ ต่อมาก็บ้านหลังนี้ โอ้ ไม่มีอะไรเลย บ้านเปล่า หลังนี้ล่ะ หลังนี้ก็มีตู้หนึ่งอัน ไม่มีอะไรเหมือนกัน ภาคนี้ของ drop ไม่ค่อยเยอะนะ หรือเปล่าวะ หรือผมคิดไปเองวะ เฮ้ย ได้เลย สองบาท <laughs> ขอบคุณมาก ใครเอาเงินมาซ่อนเมียไว้นะแถวกระถางข้างบ้าน โอเค แล้วบ้านหลังนี้ต่อ หลังนี้มีตู้ โอ้ เห็นไหม ของไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ได้คิดไปเองนะ ผมรู้สึกว่าไม่ได้คิดไปเอง โอเค ต่อไปด้านข้าง คุณยายไม่มีอะไร ตรงนี้มีไห อันนี้อะไรร้านขายของนะครับ เดี๋ยวลองเช็คดูดิว่ามีอะไรขายบ้าง Welcome ซื้อ โกลิง เรามีแล้วนะครับ ไม่เอาตามนั้น โอเค ร้านขายของก็มีพวกยาพวกอะไรธรรมดานะครับ เมืองนี้น่าจะมีร้านอาวุธแล้วนะครับ เท่าที่ดูจากเครื่องหมายในแผนที่ ร้านอาวุธกับร้านเครื่องป้องกัน โบสถ์ โอเค มารับ quest อีกอันหนึ่งตรงนี้นะผม เป็น quest ที่สองนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า เป็น quest ที่สองนะครับผม ซึ่ง ผู้หญิงคนนี้จะให้ quest ที่สองกับสามเรานะผม แต่ว่า quest ที่สามเนี่ย อาจจะต้อง ผ่าน quest สองก่อนถึงจะมารับ quest สามได้นะครับ ประมาณนั้น เออ เดี๋ยวผมค่อยทำไล่ทำทีหลังนะครับ นอกรอบ แต่ทำแน่นอน นี่ เห็นไหม มันไม่มีอะไรนะครับ กดรับไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ได้ทำ quest ที่สองก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูดิ อันนี้ save เอ้ย ไม่ยังไม่ save ดีกว่า เดี๋ยวผม save นอกรอบดีกว่า เสียเวลาครับ ไว้ save นอกรอบเอา เงินผมก็ค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวน่าจะได้ช้อปปิ้งกันยาวๆ แล้วก็ฟาร์มกันอีก โอเค ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ อันนี้ร้านเครื่องป้องกัน โอเค แวะก่อน มีสองคนอยู่ตรงนี้ แต่ไม่มีของให้เก็บนะครับในร้าน โอเค ลองคุยดิ ซื้อ โล่ โล่สองอันนี้ความป้องกันเท่ากันเลยว่ะ เอาอันนี้แล้วกัน ใส่เลย โอ้โห โล่ปรากฏที่แขนแล้วครับ ภาคนี้ข้อดีก็คือใส่อะไรปุ๊บมันโชว์เลยนะครับ เจ๋งดี หมวก บวกพลังป้องกันอีกเล็กน้อย ใส่หมวกนะ แต่หมวกนี้ไม่ค่อยเท่เลยว่ะผมว่า แต่ก็ไม่เป็นไร ใส่ไปงั้นครับ เสื้อ ลองใส่ดิ เจ็ดสิบบาท เสื้อคลุม โว้ ผ้าคลุมสีน้ำเงิน อ้าว มันมีอีกหน้านี่หว่า ผมนึกว่ามีหน้าเดียว ชิบหาย กางเกง เราใส่ที่ดีที่สุดแล้ว รองเท้าอันนี้ บวกนิดนึง บวกอะไรวะเนี่ย โอเค เปลี่ยนรองเท้าละ กางเกงมันอัปเดตเรียงวะ อัปเดตแล้ว ถุงมือ ถุงมือบวกเป็นสี่สิบหก ลองใส่ดิ เงินเยอะครับ เงินเยอะระบายหน่อย อ่า ถุงมือ เสื้อเกราะ อ้าว ผมซื้อเสื้อเกราะผิดนะครับ อืม เอาเป็น เกราะอันไหนที่ดีที่สุดวะ อันนี้เนาะ เกราะเหล็ก อ่าเปลี่ยนเกาะสรุปคือเสื้อเมื่อกี้ซื้อฟรีนะครับช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยว เงินเหลือเยอะ อ้าวถุงมือก็ซื้อผิดเมื่อกี้ผมซื้ออันล่างโถเอ้ยมีอันที่ดีกว่า บ้าจริง เออไม่เป็นไรรวยรวยซื้อมาให้หมด เดี๋ยวผมเก็บตังค์ใหม่แป๊บเดียวครับผมฟาร์มเร็วอยู่แล้ว โอเคเรื่องเครื่องป้องกันเราครบแล้ว เกาะป้องกันแล้วเราไปซื้อดาบต่อเดี๋ยวดูดิว่ามีดาบใหม่ให้อัปเดตไหม ดาบที่ผมใช้นี่เป็นดาบเหล็กธรรมดานะผม นี่อันนี้อันที่สอง สองร้อยสี่สิบนี่ไงมีดาบใหม่นะครับผม บวกพลังโจมตีมาอีกหกอันนี้เป็นหอกผมไม่ได้เล่นสายหอกนะผมเล่นสายดาบเพราะฉะนั้น ผมต้องใช้ดาบว่ะโทษที ผมไม่รู้นะว่าสายไหนดีไม่ดีแต่ผมรู้สึกว่าพระเอกมันต้องใช้ดาบเว้ย <laughs> โอเคงั้นซื้อดาบก่อน เดี๋ยวเพื่อนร่วมทีมคนอื่นจะเล่นอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยลองมาดูกันอีกทีนะครับ โอเคประมาณนี้ มีหีบสมบัติเปิด ได้ซีดอีกแล้วโอเคสวย โอเคถือว่าใช้ได้ โอเคไม่มีอะไรละออกไป ทีนี้เดี๋ยวเราน่าจะได้เข้าไปสำรวจในปราสาทนะผม ลองคุยกับทหารก่อนถ้าทหารไม่เปิดทางให้ให้เราไปคุยที่ป้ายนะผมกลางเมืองเดี๋ยวผมจะพาไป ไม่แน่ใจว่าใช่ป้ายอันนั้นไหมนะครับเดี๋ยวต้องลองเดินก่อนเดินเดินจุ้ยเดินดูก่อน <laughs> มันเป็นป้ายประกาศอะเนี่ยอันเนี้ยแต่เหมือนไม่ไม่เหมือนไม่ใช่ป้ายประกาศเลยเหมือนเป็นป้าย ชื่อเมืองอะไรอย่างงี้มากกว่านะ อืมแต่คิดว่าน่าจะใช่แล้วเพราะผมเดินผ่านแล้วไม่มีป้ายแล้วนะ วนอีกรอบเผื่อมี เดี๋ยวหน้าแหก โอเคแถวนี้ไม่มีนะครับ กลางเมืองก็น่าจะป้ายเมื่อกี้แหละคิดว่านะครับอันนี้เดินวนเพื่อความชัวร์เฉย เดี๋ยวมีป้ายแทรกอีกอันหนึ่งซวยเลยนะครับ โอเคไม่น่ามีแล้วครับ ไปคุยกับทหารอีกรอบดิเปิดทางให้เราได้แล้วมั้ง อ่าคนนี้นะครับ คนขวาให้คุยกับคนขวานะ เรียบร้อยแหวกทางให้เราเข้าไปเข้าไปเลยครับ ปราสาท โอ้ เข้าไปคุยกับพระราชาครับอ่าดู cutscene ก่อน คิงสกอต กับชิโมนาซิโมนาชิโมนา เรียกว่าองค์หญิงกับพระราชาแล้วกัน โอเค พระราชา คุยกับพระราชาแล้วตอบ yes นะครับสองครั้ง เป็น cutscene อีกรอบครับ เกิดอะไรขึ้น เหมือนเขาจะมีเรื่องอะไรบางอย่างนะครับผม ต้องการให้เราไปช่วยนะครับ องค์หญิงวิ่งหนีไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปทำภารกิจทางทิศเหนือของปราสาทนะครับผม โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวขอสำรวจในปราสาทสักหน่อยนะครับ ก่อนออกไปทำภารกิจ อืม ลองฝั่งซ้ายก่อนแล้วกัน ปราสาทค่อนข้างใหญ่ เฮ้ย ข้างในมีถัง ถังไม้ ถังไม้ สำรวจก่อนครับ โอเค เคลียร์ ของไม่ค่อยมีเลยนะภาคเนี้ย จริงๆ ผมไม่ได้คิดไปเองนะ ผมว่า เดี๋ยวขอสำรวจก่อน นี่ไหไม่มีอะไรเลย <laughs> เห็นไหม ของน้อยมาก ของ drop น้อยมากครับ ข้างในมีอีกอันหนึ่ง เนี่ย ไม่ drop อะไรเลย ของ drop น้อยจริงๆ เฮ้ย กะจะเปิดลิ้นชัก เปิดไม่ได้นะครับ เปิดได้แต่ตู้อะภาคนี้ อันนี้น่าจะเป็นห้องทานอาหาร ห้องครัวอ่ะ โอเค ได้สมุนไพร ได้เงิน สิบหกบาท โอเค พอถูไถ พอถูไถ นี่ห้องนอนใครวะเนี่ย ติดห้องทานอาหาร โอ้ ไม่มีอะไรครับ ควีน อ๋อ ควีนสกอต เมียพระราชานั่นเอง เราเข้าห้องนอนพระราชาได้เลยวะเนี่ย โอเค ชั้นสอง ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวลองสำรวจก่อน ออกมาด้านนอกด้านบน เฮ้ย ตรงนั้นมีไหสองอัน เนี่ย ดูดิ ของน้อยจริง ไม่มีอะไรเลย เจอดีสุดคือหีบที่อยู่ในโบราณสถาน part ที่แล้วนะครับ อันนั้นได้สองร้อย น่าจะฟูลสุดละ ที่เหลือก็จะเป็นพวกสมุนไพรธรรมดานะครับ เท่าที่เห็นนะ โอเค อาจจะต้องดูชั้นบนก่อนครับ ตรงนี้ไม่มีอะไร นายต้องออกประตูไป แล้วก็ไปด้านขวา อ่า น่าจะห้องนี้นะครับ ห้ององค์หญิง อ่า ชัดเจน ถูกต้อง คุยกับองค์หญิงก่อน แล้วค่อยไปจัดการเรื่องภารกิจที่เราคุยกับพระราชาเมื่อกี้นะครับ ต้องออกไปจากเมืองแล้วขึ้นไปทางเหนือ โอเค ได้รองเท้าแตะมาอันหนึ่ง <laughs> โอเคอยู่ แล้วก็เดี๋ยวลองสำรวจในปราสาทอีกหน่อยแล้วกัน part นี้น่าจะเป็นการสำรวจแล้วก็การรับงานใหม่นะผม เดี๋ยวเหมือนจะได้เพื่อนร่วมทีมเพื่อนเพื่อนร่วมปาร์ตี้นะ เดี๋ยวเราต้องไปรับที่แพตตี้นะผม อ่า cutscene ทำไมบางทีมันก็รู้สึกเหมือนว่า fairy ตัวนี้มันตัวใหญ่จังวะ ไซส์มันใหญ่มาก จริงๆมันน่าจะตัวเล็กนิดเดียว หรือมันขยายตัวได้วะ ขยายร่างได้อะไรอย่างงี้ปะ ไม่รู้นะครับ โอเค ลองไปเข้าไปที่โรงแรมครับ ไปเอาปาร์ตี้เรามาดู เขาบอกให้คุยกับแพตตี้นะผม เขาจะจัดการเรื่องปาร์ตี้ให้เรา อ่า เฮ้ย มีสามคนพอดีเลยวะ โซอี้เป็นผู้หญิง จอย เป็นผู้ชาย เอามาคนแรกก่อน เย็ดเค คนแรก โรบิน กูนึกว่าเป็นผู้หญิง ชื่อเหมือนผู้หญิงเลย ต่อไปเป็นโซอี้แล้วกัน ลองดูดิ เฮ้ย เด็กน้อยผู้หญิง เป็นสายเวทหรือเปล่าเนี่ย เอาคาถาห้อยหลังไว้ ต่อไปคนสุดท้าย จอย เป็น warrior นะครับ ให้เป็นสายบูบู เอาจอยเล่นเป็นสายหอกแล้วกันผมอะ จอยเป็นหอกแล้วก็ไอตัวนั้นใช้กระบองอยู่แล้วใช้กระบองสายกระบองแล้วกัน ส่วนโซอี้ผมน่าจะเอาเล่นเป็นแส้นะครับ คิดว่านะ หรืออาจจะเป็นเวทต้องลองดู โอเคปะ เดินทางต่อ เฮ้ย นี่ไง อีลินทำงานแล้วนะครับ เพิ่งเห็น เพิ่งเหลือบมาเห็น <laughs> จริงๆก็ยืนอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว ผมไปโฟกัสที่จอย เอ้ย ไอ้ไม่ใช่จอยดิ ไอ้แพตตี้เกินไป <laughs> จอยอะไรล่ะ โถ่ย โอเค เข้าไปดูครับ นอนอุดหนุนเขาสักคืนหนึ่ง จริงๆเลือดเราก็ไม่ได้ลดนะ เออ แต่นอนไปงั้นครับ อุดหนุน อุดหนุน อุดหนุนเพื่อน ไอ้นี่อะไรเนี่ย เหมือนวิญญาณเลยนะครับ ไอ้ที่นั่งข้างๆเมื่อกี้ เดี๋ยวลองคุยดูดิว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า เหมือนเป็นวิญญาณ เหมือนเป็นเทวดาเปล่าวะ ดูจากหัว ไม่ก็คนตายอะ ตอบได้ด้วย ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ มีปีกด้วย เออ คิดว่าน่าจะเป็นเทวดามา เหมือนเรามาก่อน มีแค่เราที่มองเห็นบอกว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นแล้ว แต่เรายังมองเห็นอยู่นะครับ เหมือนจะ คืออะไรวะเนี่ย คุยซะยาวเลย ผมไม่รู้ว่าตอนจบเราจะได้กลับมามีพลังเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่าขึ้นไปเป็นเทวดาเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ชัวร์เลยวะ เนื้อเรื่องภาคนี้คือสำหรับผมคือศูนย์นะครับ คนเล่นก็ไม่มีด้วยไง ผมเลยไม่รู้นะครับ การมาเล่นนี่คือการเสพเนื้อเรื่องเองด้วยนะครับ โอเค ไป ออกไป ไหนๆก็ไหนๆละ ลองไปดูของในปราสาทอีกสักรอบไหม ก่อนตัด part ครับ เพราะรู้สึกว่ามันยังไวไป ภาคนี้ผมเล่นยาวหน่อยนะ หมายถึงแบบ part หนึ่งอะ จะได้เก็บเนื้อเรื่องเก็บอะไรให้ครบนะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันภาคนี้ เหมือนเขาบอกว่าในห้องนี้มีคนที่มอบ quest ให้เราด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าลุงแว่นหรือว่าลุงที่อยู่ตู้หนังสือตรงนั้น จะให้ quest เรา ต้องคนนี้แล้วละมั้ง เมื่อกี้ไม่ได้ให้ quest เรานะครับ อ่า นี่ไง quest ศูนย์ศูนย์แปด โอเค ตามนั้น นี่ part นี้เราเก็บมากี่ quest แล้วเนี่ย ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง สาม quest แล้วนะครับ ตอนนี้ดองไว้ เดี๋ยวผมไปทำแยกให้ เดี๋ยวตอนตัด part นี้น่าจะไล่ทำ quest ให้หมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ วิ่งสำรวจทางก่อน ข้างนอก มีบ่อน้ำ เจ๊ยืนทำอะไรที่บ่อน้ำ ในบ่อน้ำเหมือนจะมีอีกหนึ่งตัวนะครับผม อ่า นี่ คนเขาควายให้ quest เราอีกหนึ่งอัน เท่ากับเรามีสี่ quest แล้วนะครับ ผมดองไว้นะ เดี๋ยวผมไปไล่ทำ ศูนย์ศูนย์เจ็ด อ่า ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์แปด มาแล้ว หนึ่งสองเจ็ดแปด นะผม อ่า ส่วนสามอ่ะ มันก็มีอยู่นะครับ สามมันก็ต้องเราทำสองให้เสร็จถึงจะทำสามได้ต่อ เกือบครบแล้วนะ สิบ quest แรก part หนึ่งผมจะทำไว้สิบ quest แล้วกัน หนึ่งวิดีโอนะผม หนึ่งถึงสิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ อะไรเงี้ย เหมือนเดิมนะครับ ถ้า part เรา quest เลยน่าจะสั้นไป หรือว่าแบบ ครึ่งหนึ่งก็ดูน้อยไป เพราะฉะนั้นเอาสักสิบเนี่ย ประมาณนี้ คนดูจะได้หาดูง่ายๆนะครับ กล่องมันล็อกนะครับ เปิดไม่ได้ แล้วกล่องนี้ล่ะ อ่า กล่องนี้เปิดได้ โอเค ได้เหรียญอีกหนึ่งเหรียญ โอเค ไม่มีอะไรแล้วมั้ง เคลียร์ครับ จากนั้นก็ลองออกไปข้างนอกดิผมจำได้ว่ามีไหอยู่สองอัน นี่ไง ไม่มีอะไร <laughs> ของหายากจริงๆภาคนี้ผมบอกเลยว่าของหายากมากนะครับ ขึ้นไปชั้นบนต่อ ทหารที่เราเคยขึ้นไปนะครับ คนนี้ก็ให้ quest เราอีก ทหารนี่ก็ให้สอง quest เหมือนกันนะครับ แต่ต้องทำ quest หนึ่งให้เสร็จก่อน อ่า ห้า น่าจะห้ากับหก แสดงว่าเรามีสามละ ขาด quest สี่ไม่รู้อยู่ไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันที โอเค เดี๋ยวผมไล่เก็บให้หมดอะไม่ต้องห่วง ทหารพวกนี้น่าจะป่วยอยู่นะครับ เดา โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราไปตัด part หน้าเมืองแล้วกัน ในปราสาทผมน่าจะเก็บของเกือบหมดแล้วนะครับ คิดว่าไม่น่าตกหล่นอะไร แล้วถ้าตกหล่นอะไรแล้วใครรู้ก็บอกผมด้วยแล้วกัน ผมจะได้มาเก็บ <laughs> โอเค ไปตัด part ที่กลางเมือง สวยๆ งามๆหน่อย เดินตามกันเป็นขโยงเลย แต่เสื้อผ้ายังอ่อนอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ โอเค แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม สำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย